สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันกับแม่ลูกอ่อนนะคะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้ burn ไขมันพอได้ขยับร่างกายนะคะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ หมุนคอค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ เลี้ยงลูกควบคู่ไปด้วยนะคะ วอร์มร่างกายก่อนค่ะ วางแขนครึ่งลงนะคะ มาค่ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ บิดเอวค่ะ ลูกๆก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ น้องลิลลี่กินสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนพี่ลิยากินนมนะคะ มาค่ะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ มันกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ cardio สนุกสนุกค่ะ แม่กาวก็มาชวนเพื่อนๆออกไปด้วยกันนะคะ น้องลิลลี่ แอบมองใช่ไหมน้องลิลลี่ น้องลิลลี่แอบมองอยู่ข้างๆ ค่ะ ย่อแต่ข้าง ย่อแต่ข้างมา จากไขมันวันละ5 นาที 6 นาทีค่ะ สนุกสนุกนะคะ ถ้าไม่ยากนะคะทำวนไปค่ะ มีคนแอบดูแล้ว มีคนอยากทำด้วย อยากทำด้วยเหรอคะ อยากทำด้วยค่ะ อยากทำด้วย โอเค อยากทำด้วยใช่ไหมคะ แม่ลูกอ่อนนะคะนะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยแล้วกันค่ะ พอได้ ขยับไขมันพอได้เบิร์นนะคะเนาะ วันละนิดวันละหน่อย นี่ โอ้ยหนาติด สตรอเบอรี่อยากกินสตรอเบอรี่ ติดมือค่ะ อยากให้อุ้มด้วย แล้วก็ออกไปด้วยนะคะ ชอบ โยกโยกใช่ไหมคะ ชอบโยกโยกใช่ไหมคะบ๊ายบายกัน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทำดีๆบ๊ายบาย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 ค่ะ บ๊ายบาย